อ่าสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม มาหอดกะ รถ ซ่านี่ค่ะเพิ่นมาตรวจสภาพรถเพิ่นค่ะ โอ้หอดพันชั่วโมงแล้วบ่พี่น้อง ท่านสารวัตรเฮ็ดงานบ่ได้พักจักเที่ยหอดพันชั่วโมงแล้ว ถึงเวลาตรวจเช็คสภาพ ร่างกายของพี่ซานี่แล้วใช่ไหม <laughs> ได้จักชั่วโมงแล้ว
ได้เก้าร้อยแปดสิบ
ครับ
ร้อยแปดสิบกว่านี่แหละ
เก้าร้อยแปดสิบกว่าชั่วโมง
ครับ
ท่านสารวัตรเราเฮ็ดงานบ่พักจักเที่ยค่ะ มันเลยได้แปดพันแล้ว <laughs> เลยได้ไวค่ะ
บ่หักยังได้
เขาบ่พักจักเที่ย <laughs> ได้พันชั่วโมง
เขาแก้วอยู่ข่อยจอดนอนเว้นอยู่
มันเสียโยออกรุ่นเฮาหั่นบ่ มันเสียโยออกรุ่นเฮานี่
เฮ้ยเห็นแบบงามขึ้นเนาะ
สิฮอดพันล่ะ
มันเป็นเฮ็ดแนวขึ้นนั่น
อืม จัก มันจักมันเร็วกว่าบ่มันจั่งใดชั่วโมงมันเร็ว
ชั่วโมงบ่ชั่วโมงคือกันติเด้อ
หึ
มันบ่ชั่วโมงเวลาเฮานี่บ่
คนขับเพิ่นหลายคันผู้หนึ่ง
จักแหล้ว ผู้ลางคนก็ว่าชั่วโมงของนาฬิกากับชั่วโมงอันนี้เป็น
ผู้หนึ่งเพิ่นเมื่อยเพิ่นก็ลงเพิ่นก็ให้ผู้หนึ่งขึ้นอีก
อื
เพิ่นเฮ็ดงานหลายกะเนาะเออเพิ่นบ่พักเนาะ
ม
งานเพิ่นบ่อึดเนาะ เปลี่ยนกรองพร้อมติบัดนี้ เปลี่ยน
มีเปลี่ยนชุดใหญ่
เปลี่ยนกรองด้วย
แม่นบ่ครับช่าง
อะไรครับ
เปลี่ยนชุดใหญ่ใช่ไหมครับ
กะ บ่เปลี่ยนแต่น้ำมันไฮดรอลิกครับผม
อ๋อ
น้องอัดน้องอัด
ชุดชุดนี้บ่บ่มีไฮดรอลิกบ่
ไฮดรอลิกมันอยู่สี่พันครับ
โอ้
ครับ
เจ้
แม่นครับ
สี่พันยังค่อยสิได้เปลี่ยนไฮดรอลิกแม่นบ่
แม่นครับผม
ซื้อรถใหม่
เปลี่ยนแต่กรองไฮดรอลิกซื่อๆ
ครับ เป็นกรองไฮดรอลิกกรองกรองอากาศกรองแอร์ น้ำมันตัวเดิน
อ๋อ
น้ำมันสวิง น้ำมันเครื่อง
ครับ
กรองเครื่องกรองโซล่าครับ
ค่ะ
อืม
ซื้อรถใหม่สำบายพี่น้องบ่ได้ซ่อมค่ะ เพิ่นสิมาดูแลให้จั่งซี้ค่ะ ส่งแต่งวดให้เพิ่นค่ะสำบายสำบาย
น้ำมันเพิ่นก็บ่มาเติมให้
มันก็แม่นอยู่
สำบายเด้อสิบอกให้ อันรถเก่านี่เว้ยซ่อมเอง ซ่อมซุมื้อ อันนี้ถ้าส่งแต่งวดค่ะนี่เพิ่นสิหา
เดี๋ยวถ้าบ่ได้ล้างคือมื้อนั้นละ
เออ
ไม่เล่นบ่
มันบ่มีน้ำเนาะรถเฮ็ดงาน
เดี๋ยวต้องกินต้มทุกมื้อ
ว่าล้างรถให้ป้อมบ่
โอ้ยแกหนามากเลย
ลืมแกหามาเนาะ
คันเอาไปคันเอาไปอันร้านสิล้างให้อยู่เนาะ จ้า
ว้าคือ รถหน่อยนี่เอาไปเข้าศูนย์เช็คศูนย์นี่เพิ่น ล้างพร้อมเนี่ย
เอาแม่นแล้วอยู่ลานเนาะ <laughs> อยู่กลางทุ่งนาเสียวอยู่ซ้ายซุปเปอร์ยาว จันเจ้าก็จ้อน้ำบาดาลไว้เพิ่นมันสิล้างให้
รอบนี้เปลี่ยน น้ำมันตัวเดินน้ำมันสวิง
ส่วนออกทางใจคือเขาน่ะออกทางแจ้งเหมือนกัน
กองโซล่ากองไฮดรอลิก
ให้อยู่ให้เราคุยธุระแล้วกัน
หืม
บ่ต้องเกี่ยวกับธุระแล้วว่าแล้ววะเอาอยู่บ่เงิน
พูดเลย เออ
โอ้ยเราบ่เอาเงินเสียไปเสียเงินเนาะมาผมนี่
โอ้ย เอาเรื่องเงินนี่บ่
เอาเรื่องเงินนี่
เออ
เอามาเอามาเอามา
เอาหมด <laughs>
โอ้ยเสียบ่เอาเงินนะ
มีหลายพอปัญญัง
ต้องเก็บลงแล้ว
อันนี้คือตัวนั้น
ครับ
สองหมื่นบาท
แกรถมาครับ
สองสะครับ
กุญแจอยู่ไสภาวัด
ตัวนี้สองสะสองหมื่นใช่ไหม
ครับผม
อันนี้ล่ะ
นี่แหละสองหมื่น
สองหมื่นตัวนี้ว่านี่สองหมื่น
โอ้ยนานๆรับนี่สองหมื่นมาเอาสองหมื่นหมื่นหนึ่งเขาขอไปเห็นตัว
ว่าอันนี้สองหมื่นกับนี่สองหมื่นเป็นสี่หมื่นตัวนี้
เออ
นับเบิ้ง
ยังมีเลย
หนึ่งสอง
ยัง
หรือเปล่ารอดแล้วแล้ว
คือมากินข้าวก่อน
โอ้ยรับเงินได้ไหมเนาะ
เบาแล้ว
ง่ายไม่ได้แล้วกินข้าวก่อนมาเลยแม่
โอ้ย มึงเสียใจเดี๋ยวนี้วะโอ้ยกายมันแล้วเลยแม่มันจะ
ให้มันเดี๋ยวแต่ก่อนเนี่ยค่อยเอาเงิน
เอาก็หลดตัว
ละ เฮ็ดงานบ่ทันแล้วสิไปเที่ยวเอาเงินนำเพิ่นก่อน
ว่ายังไงหนูเด้อ
หายอยู่บ่นี่ฮะ หายอยู่บ่เนี่ย
เอาข่อยมานำตากแดดดำแมบๆบ่ให้ข่อยลองเบิ่งตั่ว
โอ้ยเก็บไว้เก็บเอาเงินดอก
มานำตากแดดแมบๆแหม ข่อยมาเก็บเงินโดยเฉพาะเด้อพี่น้องหน้าที่ข่อยเด้อสิบอกให้บ่ได้ว่า
ไปใช้กับไปเลยวะเลย
บ่ได้มาเฝ้าผัวเด้เดี๋ยวนี้บ่ได้ย้านผัวเสียว่าเถาะไป
ของแก
ย้านแต่เงินเสีย
เป่าอยู่กับเป่าอยู่เลยมันถึงนั่นเนาะ เออเป็นแก๊สเลย
ก้อนมาเย็นเหรอวะดิ
<laughs>
เอาอยู่
ไปเอา ไปเป่าเครื่องนั่นเอาไปให้เพิ่น ไป
ไปใส่กับไปได้เลย
ได้ได้
จะเอาเงินให้เพื่อ
เงินให้ไปไสก็ได้ว่าแต่ได้เงิน บ่ได้มา
เสียไปใช้กับไปเลย
อารักขาผัวเด้อมาเก็บเงินโดยตรง
เสียไปใช้ไปเลยทีนี้เงินมาให้เกลือ
โอ้ใส่อันที่ห้องเฮ้าตัวนี้
ซื้อมาแล้วอัน ของเพิ่นใช้ยี่ห้อหยังล่ะ
คือกัน เสียเวลามือหมุน
เครื่องหมุนไฟฟ้า
อันนี้คือเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใช่ไหมครับ
แม่นครับ
อ๋อ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนล่าสุดตอนเฮาหมางต่ออยู่ค่าเนาะ
แม่นครับแม่นห้าร้อย
ก็สิบ่อยู่แถวนี้ติ
นี่ก็ เปลี่ยนอีก ทุกห้าร้อยเนาะน้ำมันเครื่องนี่มันมาครับ
ครับผม
ทุกห้าร้อย อีเฒ่าเฮาเนี่ยทุกๆหนึ่งปี
<laughs> ใส่เด้อ
อีเฒ่าเฮาเนี่ยทุกๆหนึ่งปี
เจ้าคือใจร้ายแท้กองรอ
ปล่อยน้ำมันตัวเดินด้วย นี่แหละเพิ่นเพิ่นโทรมาให้ผมให้คะแนนความสะอาด ผมว่า เราบ่ล้างรถให้ไหมครับเนาะ
<laughs>
โอ้
สิเอาน้ำใส่มาล้าง
โอ้ ดิ
<laughs> เพิ่นก็เฮ็ดให้ดีบัดนี้แหละเพิ่นเพิ่นขัดออกให้พุ่นน่ะ
เว้าเล่นซื่อๆดอกสร้างให้อยู่ ให้สิบอยู่ครับ
<laughs>
ครับ
เบิ่งรถเจ้าของแหน่ <laughs> สิเอาน้ำใส่มาล้าง <laughs> อยู่กลางไร่นาพี่เนาะ
ต้องสะอาดมากแค่ไหนถึงจะให้สิบไปเลย
หลังดูแลสีมันฉีด
อ่า
ขันน้ำมันตัวเดินออกครับ แล้วก็จะเติมเข้าไปใหม่ครับ เห็นความหล่อซุปเปอร์ยาวยังพี่น้อง
ไม่เห็นก็รีบเห็นซะ
พาเบิ่งเด้อ
ถ้าไม่เห็นความหล่อก็รีบเห็นซะ
<laughs>
อันนี้เป็นกรองครับ กรองไฮดรอลิก นี่เรียกว่า กรองในถัง ตัวดักตะกอน ไฮดรอลิก อันนี้เป็นภาษา อาซิมนโกอาลากามติอามาโกโชสลามาโกโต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  <laughs> ส่วนตัวนี้ เป็นกองที่อยู่ในถังเหมือนกันครับ แต่อยู่คนละช่อง นี่เป็นฝั่งทาง ทางดูดหรือเปล่า นี่
นี่ยังของอยู่
อืม เป็นซุ่มครับ อันนี้เป็นซุ่ม งุ่มไป แล้วมันก็ดูดเอาแต่อากาศที่ข้างในห้องเก๋งแม่นบ่ ครับ บ่ดูดเอาข้างนอกเข้าไปเดะ
ไม่ได้ไปลงในพันได้ล่าง
อืม
เกียงใดได้พัน
ไปเคลียร์ไปแล้วก็ไปลงสีด ถังเลย
ล่างล่างสุดก็ล่างไม่มีดินะคนนี้นี่นะ
อืม
มันกี่ตมไหม มันก็ว่าได้ได้นี่แล้ว
ไปครับ ลองมึงออกง่ายบ่
ตัวนี้เป็นกรองไฮดรอลิก เออกรองโซล่า
ลองเครื่อง
เออกรองเครื่องกรองกรองน้ำมันเครื่องตัวนี้ เปลี่ยนกรองยังไงให้มือไม่เปื้อน
ซื้อถุงยางมาใส่สิ <laughs> ก็ซื้อถุงยางมาใส่สิมันจะได้ไม่เปื้อนโอ้ย น้ำมันคักๆเนาะ
แต่นี่เปลี่ยนทุกพัน ทุกหนึ่งพันชั่วโมง
กรองโซล่าเปลี่ยนทุกๆห้าร้อยคือกันบ่
แม่นครับ
อ๋อกรองโซล่ากรองเครื่อง
แม่นเปลี่ยนทุกครั้ง
เปลี่ยนทุกครั้ง
แม่นครับ
แต่ว่า
แต่ว่าซุมนี้เปลี่ยนทุกหนึ่งพัน
พวกนี้ทุกพัน
ครับ กับพวกอ่ากรองไฮดรอลิกกับกรองแอร์
ครับ
เอ้ยกรองไอ้กรองอากาศกรองแอร์
อ่า อ่าทุกๆหนึ่งพัน
แม่นครับ
แต่ว่า ไฮดรอลิกนี่
สี่พัน
สี่พัน
ครับ
อู้ อีกสองปีพุ่นตั่วนี่มันก็ได้เปลี่ยนไฮดรอลิก อีกสองสามปีพู้นเนาะ
ได้โดนครับ
ควักบับบับพี่น้อง มีแต่ให้บอกให้ย่างนำก้น
พามาดูงานหมุนกองช่าง
หน้างานของท่านสารวัตรค่ะ โอ้ ข้าง นี่ค่ะ
ตอนนี้เจอหินครับ
หินแดงใจวายเลย
อืม
พระลานหินตัวนี้
เจอหินของแท้ครับ ของแข็งๆเลย
เจอของแข็งค่ะนี่
เหลืออยู่
ต่อ ต่อสะ งานต่อสะ
ขยายสระมา ก็เหลืออยู่มุมเดียว
เราว่าคันบ่พ้อหินเราว่าสิแล้วอยู่ค่ะเมื่อวาน เอิ้นว่าเจอหินก่อนค่ะพุ่นน่ะ มีแต่พ่อแม่หินค่ะ <laughs> บ่แม่นลูกหินค่ะ แม่รังล้วนๆพุ่น ป๊าด คลิปนี้ ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ เดี๋ยวพาไปดู น้องใช้ไรค่ะ วันนี้ก็ ช่างก็มา ดูแลรักษารถค่ะ ตาม พี เอ็ม ค่ะ ของเจ้าซานี่ค่ะ ก็ยังบ่ทันแล้วค่ะ แต่ว่าสิได้ไปก่อนค่ะ สิได้ไปเบิ่งหน้างาน ไว้อีกค่ะ ไปหา อาจารย์จ่อยแล้วจะไปดูหน้างานอีกงานหนึ่งค่ะ
ตัวอยู่ครับขั้น
เออถ้ามึงที่โดนกันให้ก็ได้ สื่อข้างในแล้ว นี่แหละแบบนี้แหละ
นี่ละ
ว่ากันอย่างนั้น
ฮะ
ผมว่ากันอย่างนั้นกันนี่สิยืมน้องทางแล้วกันเงิน
เออยืมสั่งเราขันก่อนเลย
พอดอก จะแผ่นบ่พอดอกบ่อันนี้มัน
มันรวมมาหัน
ของแดงน็อตมันก็รวมเงินแล้ว
ฮะ
น็อตมันรวมอยู่บอกทางแล้ว
บอกสร้างแล้วคันให้ก็ได้ดอกเพราะว่า
อ๋ออันนั้นมันรวมไป
มันธรรมดาอยู่ล่ะ
ขันหมุนขันหมุนเขาแน่นๆมัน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 แน่นบ่
อืม
ขันหมุนเขาแน่นๆมันแน่นบ่
สมมุติมื้อนั้นแล้วมันก็กอแก๊กซื่อๆเนาะมื้อนั้นเนาะ
มันเลยคลายออกอีก
แม่น มันบ่ได้ มันเน้นดำนั่นเนาะ
ต้องเอาแหวนสปริง น้ำสังแหวนสปริงมีป่ะครับ
แหวนสปริงบ่มีครับ
ฮะ
บ่มี
บ่มี
ครับ
เดี๋ยวเอาบอกคำเข้าขัน
เอาแม่ยืมมันรอบแม่เดี๋ยวนี้มาขันเลย
ได้สามมือสามสิบเห็นไหมครับ
ตัวน้อยได้บ่ล่ะตัวน้อยได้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 
เกียบมันหลุดออกตัวนี้ <laughs>
ยาหลอกเกี่ยวใส่ ยาหลอกเกี่ยว สางมีน้ำยาล็อกเกลียวบ่ครับ
บ่มีครับ
บ่มี
ครับ
สาเหตุที่เราหันแล้วมันบ่ค่อยอยู่มันเป็นหยังครับ เป็นคือกันบ่คันอื่น
บ่นะครับ
ฮะ
คันอื่นบ่เป็นนะ
มันเข้าคือเก่าไปเข้าคันอย่างเดียวแล้วเข้าคือเก่า
ขันแน่นๆแล้วก็ค่อยคลายออกเลยย้านมันเป็นปัญหาต่อไปเดะมันสิ
อันนี้คันเขาแม่นบ่ครับ
ขันเข้าเดะครับ
อ๋อ อ๋อ
ขันแน่นๆแล้ว ว่ามือสองมือก็หลวมคือเก่า
รู้คือเก่า
เออ
คันอื่นบ่น่าบ่เป็นนะ
บ่เป็นแม่นบ่
ครับบ่มีอะ
เอาหมึกแน่นๆมึงดูวัดบัดนี้
ไม่ แน่นหลายๆน็อตขาดอีกนี่มันยากอีกเด้อบัดนี้
เอาบัดนี้เลยเด้อบัด ขาดดอกเบอร์ยี่สิบสี่ ขันเบอร์ยี่สิบสี่ขาดหมดเลยเอิ้นขันเบอร์สามสิบขาด
<laughs> เอาแน่นๆเลยน็อตขาดยากอีกก็ได้เฮ็ดงานอีก <laughs> ไปหาแนวเป่าออกอีกล่ะ
สำคัญ
คลิปนี้ก็อ่ะ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ
คันมันบ่อยู่บัดนี้สิได้เอาน้ำยาล็อกเกลียวมาใส่
ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ
มันบ่ได้ เป็นปัญหา
ที่ช่องดั้มซิ่ง ซุปเปอร์ยาวค่ะ